ครับคลิปนี้มาเพิ่งได้รับพัสดุจาก คุณพงศธรนะครับ พงศธรพุ่มงามจำพุ่มงามจานี่อาจจำไม่ได้อ่านตัวหนังสือเล็กจากกทมนะครับส่งพัสดุมาถึงเราทหารชายแดนใต้นะครับ เราจะมาดูแกะดูว่ามีอะไรบ้างครับ ขอบคุณคุณพงศธรนะครับ พุ่มงามขำพุ่มงามขำจากกทมนะครับ ส่งมาให้เรา มีกาแฟ มีกาแฟ อะไรบ้าง กาแฟและเป็นอาหารกระป๋องครับ ปลากระป๋อง มีอะไรมั้งอ๋อมีดีด้วยนะครับ มีดีน้ำพร ปลากระป๋อง นี่ครับ ชีวิตทหารกินง่ายกินง่ายปลากระป๋องนี่ เหมาะที่สุดสำหรับทหารครับมันไม่เสียนะเก็บได้นาน นี่คืออะไร เปิดดูดิ นี่คืออะไร หมูแผ่น หมูแดดเดียวใช่ป่ะเป็นแผ่นนะ หมูหรือเนื้อไม่รู้นะครับ เป็นแผ่นก็ขอบคุณนะครับขอบคุณคุณพงศธรนะครับพุ่มงามขำนะครับ จากกทมครับที่ส่งพัสดุมาถึงเราทหารชายแดนใต้แล้วเราก็จะแจกน้องๆอีกทีนะครับขอบคุณครับ นั่นนะครับ
ผมครับ
อันนี้ของอีกเจ้าหนึ่งก็บอกฝากมาให้น้องเทนนะครับมีเครื่องสำอางแล้วนะ
ผมครับ
อันนี้อะไรรู้ไหม ที่ฉีดปากที่ฉีดปาก
ไอ้นู้นจะเป ติดตัว
เนี่ยเอาปากขึ้น
โอ้
ครับผมครับ
อันนี้อะไรก็ไม่รู้อันนี้อ่านแล้วเนี่ย
นี่เลยไอ้ที่นี้ปอบเลยนี่
วัสลีนะ
โยโย่
โอ้นี่เงินใหญ่เอาไปจ่ายจะกลับไปเลย
สบู่
นี่ก็เอาเขาส่งมาให้ผมบาทหนึ่ง
แบบนี้จะเอานะ
ผมครับ
เอานี่มุด
แต่มิตรมุดนะ
อันนี้ขนม
มุดบอใส่เลยเอ้ยโยโยมุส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 แตบแตบ
ไปเรียกไอ้ล้อได้ไหม
มุดแตบแตบ
ไหนล้ออ่ะ
เอาพอใจทิ้ง
เอาทิ้งอีก <laughs>
เอา
ผมไม่กล้าทิ้งหรอก
หมดยังพี่ หมดแล้วอ่ะ
ยัง
ขอบคุณมากครับวันนี้ผมจะมาโชว์การพุ่งหลังครับ
เออ
ร้านยกครับ
เออ
นับทีละ แสนนะ
เออ
โอเค
ไปเลยดิ
1 2 3 100,000 หนึ่งสองสาม200,000
เอาไหมเอาไหมเอา8 จังหวะดีกว่า
โอ้
พุ่งหลัง8 จังหวะ
ยกเดียวนะ
เออ เอาปิดแบบว่าช้าๆนับทีละอันทีละขั้นตอน
หนึ่งสองสามสี่ได้ไหม ห้า หก
เออ
เจ็ด แปด
เออ
หนึ่ง
เออนี่เป็นหนึ่งยกเอาไหมเอาไหมเอาไหม เอาสักสองยกเอา เมื่อกี้หนึ่งยก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่ง
เออ
ครบแล้วสองนะ
เอามันยังหนึ่งอยู่เลยเมื่อกี้
หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ดแปดสอง
เออพอ
ครบ ครบเลยนะ
เมื่อกี้เขาเรียกท่าอะไรครับ
ถ้าพุ่งหลังแปดจังหวะครับ
อืม แล้วเอาพุ่งหลังแปดทิศมั้ง
ฮะ
พุ่งหลังแปดทิศ
ไม่เคยโดนครับตานี้
<laughs> เออมันต้องลองโดนแล้วนะ
ว่ามาแล้ว
<laughs> ก็ อาหารพวกนี้ก็เป็นมาจากแฟนเพจคุณนิตยา จากฮ่องกงนะครับ มีเป็ด
ดีมาแล้ว
มีลูกชิ้น
ผมบอก
ม
กำลังซักปลายังมา
ี อันนี้ปลาแผ่นครับเป็นปลาแผ่นนี่อร่อยมากปลาแผ่นลูกชิ้นแล้วก็มีเป็ดนะครับ เป็ดจากฮ่องกงแล้วมีนั่นตรงนั้นเป็นหูหมูครับหูหมูนะครับ เอามาจากฮ่องกงเหมือนกันคุณนิตยาส่งมาให้นะครับก็ขอบคุณครับ
มันเอามาแค่เนี้ย
โอเคเท่านั้นแหละ
มัน
ขอบคุณ อาหารจากฮ่องกงนะครับ
ใช้มันไปเลย
เรามาล้างทำความสะอาด
มันเลยใช้ทำไมใช้ต่อ
แล้วก็ทำกับข้าวกินกันอีกทีนึงครับขอบคุณคุณนิตยานะครับที่ส่งมาถึงพวกเราทหารชายแดนใต้ครับขอบคุณครับ ครับกับข้าว เราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ครับ ผัดกระเพรา หูหมู ผัดกระเพราหูหมูนะครับ
หมูน้ำแข็งมีแล้วที่นี่หมู
มาจากฮ่องกงนะครับคุณนิตยาส่งมาให้ครับ
ทำไม
แล้วก็มีครับ นี่ครับ
เอ้มาดู
หมูแดดเดียวนี่มาจากกรุงเทพนะครับ
บุ๋มไหม มานี่บักหลายหนึ่งนี่
แฟนเพจจากกรุงเทพเขาส่งมานะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาแจกไอ้หมวกให้น้องๆกันนะครับ มีตอนนี้อยู่3 คนแจกกันนี้กัน ที่เหลือยังไม่มา
ที่เหลือหลับหมดครับ
เพิ่งไปทำงานกันมาครับวันนี้เหนื่อยกันก็เลยนอนกันนะเลือกเอาสีเลย บุญโจ
เอา เองเอาสีอะไรเลือกก่อนเสียสละ อ๋อเร็วๆเอาสีทหารเอา บุ้ม เอาผมครับ
โอเคครับโอเค จะกินข้าวกันครับ
มาบุ๋มมา
ที่บดกินไหม
บุ๋มนั่งกินมา
ฮะ
เดี๋ยวมาดึกๆ
กินข้าวด้วยกันนะครับ ก็ขอบคุณแฟนคลับนะครับที่ส่ง พัสดุส่งของกินของใช้มาให้พวกเรานะครับฐานชายแดนใต้ครับขอบคุณครับ
หอนข้างมือนี่
ฮอนหนาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เนี่ยเนาะเนาะ
แซ่บอยู่เด้อนี่แต่ว่ากิน ยาจีนนะ
อ๋อ
กินเป็นยาจีนครับเขาตุนยาจีนมาแล้วนะ
เหมียว
อย่าลืมใส่ข้าวเหนียวไว้นะ
อ๋อครับ เออเหมือนแกงมาใหม่
หมูแดดเดียวจากกรุงเทพนะครับแฟนเพจส่งมา เขาบอกว่าจัดมาชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย <laughs> มีเยอะแยะปลากระป๋องของแห้งนะครับส่งมา ก็ขอบคุณครับ
วันนี้ลูกน้องใส่หลบหมด
ทำงานนี้แดดร้อนมากเลย
40ได้มั้งมือ คุยมุงสาว น้องครับ
ฝนฮอดเราจะตกกันฝนกันเลย ผัดเผ็ดปลาดุกกับข้าวโรงเลี้ยงครับ มี2ตอนคนละตอน ก็ได้ไปเมื่อเหมือนกันบ่
ครับ
กินแก้มเราไว้แซ่บว่าหูหมูเนาะ
โอ้ หอนแห้งมือเนี่ยตกเดือด ไว้ ปลาจะดูหมอมือไหนอยู่
หอดเมื่อวานนี่ ตั้งแกะ ให้ตู้เย็นได้เยอะ
เขาแกะอะไรอยู่อ่ะเดี๋ยว
ตู้เย็นไม่ค่อยเย็นมันเลยกำลังมันมาใส่สองฟิต
ไฟดับเบิ้ลบ่
ได้ไหม
ไฟดับ เขาเปลี่ยนเสาไฟไหม
เฉพาะไม่ค่อยเย็นมาเลยตู้เย็น ผมบอกเอาตะไคร้ใบตะไคร้ปกข้างเทิง
เอาท่าอะไร ผมบอกตัวนี้มันจังมีหูจับ
บอกใบตะไคร้เอาใบตะไคร้ปกข้างเทิงมันจะหอม
อ๋อครับ
กำลังหนึ่งเป็ดครับเป็ดมาจากฮ่องกงนะ คุณนิตยาส่งมาให้
คนเก่าอ่ะ
บอกไม่ต้องส่งมาดอกเราก็ไม่ได้อยู่ลำบากหรอก กับข้าวโรงเลี้ยงเขาก็มีให้กินอยู่ นี่แกบอกอยากส่งมา
ทำไม เฮ้ย ไอ้พวกกินเก่าเนี่ย
กินน้ำกับกินข้าวกับกินน้ำโคกมันก็อิ่มหนึ่งแล้ว
บ้า ห่วงให้มึงกระแตใส่
ก็ขอบคุณแฟนคลับอีกครั้งนะครับที่ส่งพัสดุส่งกับข้าวส่งของมาให้พวกเราทานชายแดนใต้นะครับ ก็ขอขอบคุณ ไปกันนี้
เพื่อส่งหมวกมากเลย
ค่อยพบกันใหม่คลิปหน้าคุณเนี่ยนะมาจากฮ่องกงนะ
โอ้
ส่งมาหลายใบอยู่แต่ประทันได้แกะสลักประทันได้ปักซื้อ เดี๋ยวค่อยแกะ
มื่นเนี่ย
โอเคนะครับค่อยพบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณที่ติดตาม YouTube ลูกพระเจ้าตากไทยอาร์มี่ชีวิตทหารชายแดนใต้นะครับขอบคุณครับ